ทำไม Apple Watch ถึงไม่ใช้ชื่อว่า iWatch นะครับผม ทั้งๆที่แบบอื่นก็มีนะ ทั้ง iPhone iPad iPod iMac นะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ไปดูคำตอบกันครับ ก็น่าจะเป็นหนึ่งเรื่องนะครับผมที่น่าจะมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะฮะว่า Apple เนี่ยใช้ชื่อ Product ต่างๆของเขานะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะฮะ iMac iPod นะครับผมทุกอย่างเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว i หมดเลยนะครับผมแต่ว่าจะมีบาง Product ครับผมที่ใช้ชื่อว่า Apple Watch นะฮะอย่างตัวนาฬิกาตัวนี้นั่นเองครับผมทั้งๆที่ Product อื่นๆของเขาเนี่ยก็มีตัว i ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนาฬิกาเนี่ยกลับใช้ชื่อว่า Apple Watch นะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยตี๋โดก็จะมาตอบให้นะครับผมว่าทำไมเขาถึงไม่ใช้ชื่อว่า iWatch นะครับผมซึ่งข้อมูลที่ตี๋โดนำมานะฮะก็อาจจะเป็นข้อมูลที่นำมาจากหลายๆแหล่งข่าวนะครับผมรวมไปถึงนำมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะก็นำข้อมูลมาแปลๆกันให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะครับผมก่อนจะไปดูกันเนี่ยอย่าลืมกด subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับที่มาของชื่อ Apple Watch นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย Apple น่ะก็อยากจะใช้ชื่อว่า iWatch เหมือนกันนะในตอนแรกเนี่ย Apple ก็คิดว่าจะตั้งชื่อ iWatch นั่นแหละครับผมแต่ว่าในชื่อ iWatch ตรงนี้นะครับผมดันถูกจดทะเบียนทางการค้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่แค่ในประเทศเดียวด้วยชื่อตรงนี้เนี่ยถูกจดในหลายประเทศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริษัท โอ เอ็ม จี นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติสหรัฐนั่นเองครับรวมไปถึงบริษัทที่เป็น software developer นะฮะใช้ชื่อว่า Probendy นะครับผมบริษัทนี้เนี่ยเขาได้จดทะเบียนในชื่อว่า iWatch นะฮะซึ่งตัวบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทสัญชาติไอร์แลนด์นะครับผมแต่ว่าจดทะเบียนทางการค้าเนี่ยทั้งหมดใน อี ยู เลยครับรวมถึงยังมีบริษัทในจีนอีกนะครับผมที่มีการจดทะเบียนในชื่อว่า iWatch ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะถ้าพูดถึงเรื่องของการจดทะเบียนแล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะชื่อของ iPhone นะฮะก็เคยมีคนใช้มาก่อนหน้า Apple เหมือนกันครับผมซึ่งทาง Cisco เนี่ยเขาก็เคยใช้ชื่อว่า iPhone เหมือนกันนะฮะแต่ว่าทาง Apple เนี่ยอยากจะใช้ชื่อว่า iPhone นะก็เลยไปซื้อสิทธิบัตรตรงนี้มานะครับผมแต่ว่าไม่ทราบมูลค่าเหมือนกันนะว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับซึ่งก็รวมไปถึง iPad ด้วยเหมือนกันนะครับผมในก่อนหน้านี้เนี่ยมีบริษัทที่ชื่อว่า ProView นะฮะเคยใช้ชื่อว่า iPad มาก่อนหน้า Apple เหมือนกันครับผมแต่ Apple เนี่ยก็ไปซื้อชื่อนี้มาเหมือนกันครับผมและคำถามต่อมานะว่าเมื่อ Apple เนี่ยเขาเป็นบริษัทที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเขายืนยันที่จะใช้ชื่อ i ต่อนะโดยที่ว่าเขาไม่สนใจนะว่าคนอื่นเนี่ยจะจดทะเบียนในชื่อว่า iWatch ไปก่อนหน้าหรือเปล่านะครับผมถ้าสมมติว่าเขาทำแบบนั้นนะจะเกิดอะไรขึ้นครับผมจริงๆแล้วเนี่ย Apple ก็เคยทำแบบนั้นแล้วเหมือนกันนะครับในปี สองพันหก นะฮะ Apple เนี่ยเคยใช้ชื่อว่า ไอ ที วี นะครับผมซึ่งก็คือ Apple ที วี อย่างที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับผมในอดีตเนี่ย Apple เคยใช้ชื่อว่า ไอ ที วี นะครับแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ย Apple เนี่ยไม่สามารถไปงัดข้อกับบริษัทที่ใช้ชื่อว่า ไอ ที วี มาก่อนหน้าแล้วได้นะครับผมซึ่งบริษัทที่ใช้ชื่อว่า ไอ ที วี ตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษนะฮะที่ใช้ชื่อ ไอ ที วี มาก่อนหน้า Apple นั่นเองครับผม เมื่อ Apple ไม่สามารถสู้ได้แล้วเนี่ย Apple ก็เลยจำเป็นนะฮะจำยอมต้องเปลี่ยนชื่อนะครับมาเป็น Apple ที วี อย่างที่เราได้ใช้กันอย่างในทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ Apple เนี่ยก็ไม่อยากที่จะไปเรียกว่างัดข้อนะฮะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของกฎหมายในชื่อ iWatch ต่อนะครับผมก็เลยใช้ชื่อว่า Apple Watch มาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า Apple เนี่ยจะไปซื้อตัว Trademark นะครับผมที่เป็น iWatch นะฮะ Apple เนี่ยก็จะต้องไปซื้อในหลาย ๆ บริษัทรวมไปถึงหลาย ๆ ประเทศนะฮะเพราะว่าชื่อว่า iWatch นี้เนี่ยถูกจดไปในหลาย ๆ ประเทศแล้วนะครับผมเรียกว่าถูกจดไปแล้วทั่วโลกเลยดีกว่านะฮะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อมูลที่ตี๋โดเนี่ยนำมาตอบคำถามให้กับเพื่อน ๆ บางคนนะเผื่อว่าจะมีบางคนที่แบบเอ๊ะ ในเมื่อเขามี iPhone iPad iMac นะฮะ iPod ก็มีนะครับผมทำไมเขาไม่ใช้ชื่อ iWatch นะครับผมก็จะเป็นการตอบคำถามให้นะ โดยนำมาจากแหล่งข่าวหลาย ๆ แหล่งนะครับผม และถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ คนไหนนะ สงสัยในประเด็นไหนของทาง Apple นะว่าทำไมเอ๊ะทำไม Apple ต้องทำอย่างนั้นทำไม Apple ถึงเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ลองคอมเมนต์บอกตี๋โดกันได้นะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวตี๋โดเนี่ยก็จะไปหาคำตอบมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบจากแหล่งข่าวในประเทศรวมไปถึงต่างประเทศนะครับผมก็จะไปค้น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 หามาให้นะครับแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ และยังไม่ได้กด subscribe นะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆแบบนี้ในทุกๆวันครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ